สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับฟางอีกแล้ว มื้อนี้ฟางก็จะมาให้เบิ่งสิ่งหนึ่งค่ะ ที่ว่าเราจะพบเจออีกแล้วในปีนี้ที่ว่าอีกาลงหนักนะคะ แล้วฟางก็ได้เอาฟางมาปกไว้ ปกหน่วยแตงโมไว้แบบเนี้ยค่ะ ฟาง สิ่งที่ฟางพบเจอก็คือหนอนค่ะ เสียงรถไถอาจจะดังสักนิดนึงนะคะ ต้องขออภัยด้วย <laughs> บอกว่าไถนากันค่ะ กำลังจะหุดนาแล้วเตรียมหว่านข้าว เนี่ยค่ะ เห็นบ่ค่ะ เห็นลูกแตงโมของฟางหรือยัง นี่ล่ะค่ะ ผลของการเอาฟางมาปกแบบนี้นะคะ ปกไว้ทั่วลูกเลย เพื่อที่จะบังอีกานะคะ แต่ว่าสิ่งที่ได้ก็คือ <laughs> หนอนค่ะ หนอนมันมา อ่า กินหน่วยแตงโมของเราเนาะค่ะ นี่มันแถลายของแตงโมไปหมดแล้วนะคะเนี่ย เห็นบ่คะ เนี่ย มันกินไปหมดแล้ว ถ้าแบบเมื่อกี้ถ้าบ่มาได้มาฮองแตงโมเนาะค่ะ ก็จะบ่เห็น นี่ก็เริ่มกินทุกมื้อ สงสัยลูกนี้ถ้าบ่ฆ่ามันซะก่อน หรือว่ามันมากินตื่มอีกเนี่ย ลูกนี้ลายแตงโมคงจะบ่เหลือแล้วค่ะ จะบ่เหลือให้เห็นเป็นลายแตงโมแล้วเนาะค่ะ นี่โตที่ฟางเพิ่งจะทำการฆ่าไปเนี่ยค่ะ ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าฟางฆ่าก่อนที่จะถ่ายคลิป ตอนแรกว่าจะบ่ถ่ายแล้ว แต่ว่าถ่ายเก็บไว้เบิ่งดีกว่านะคะว่า เนี่ยค่ะ ฟางปกบังอีกาได้จริงค่ะ แต่ว่าบ่รอดพ้นหนอนเด้อค่ะ แต่ว่าถ้าว่ามันจะลงมันก็บ่ติดที่จะมีฟางปกดอกค่ะ หน่วยที่แบบบ่ฟางปกมันก็ลงเหมือนกันเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ ฟางก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งนะคะว่า หลังจากการที่เอาฟางปกลูกแตงโม ผลลัพธ์ที่ได้บังอีกาได้ค่ะ แต่ว่าเสี่ยงหนอนบ่ได้เด้อค่ะ <laughs> บังหนอนบ่ได้เด้อ หนอนเจาะลายแตงโมไปหมดแล้ว แต่ถามฟางว่าถ้ามันเจาะแค่นี้แล้วลูกบ่เป็นหยังลูกกินได้ฟางก็บ่ซีเรียสค่ะ เพราะฟางบ่ได้เอาไปขายทางใดดอก ว่ากินเองได้หมดค่ะ แต่ว่าถ้าสิเพิ่นเฮ็ดเป็นแบบรายได้จริง เพิ่นเอาไปขายบ่ได้เนาะค่ะ ลูกที่แบบมีตำหนิ นี่ก็คือเอิ้นว่ามีตำหนิแล้ว เพิ่นอาจสิขายบ่ได้ เลยจะซีเรียสมากมากเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดที่เอาฟางปลูกแล้วบ่เบิ่งเด้อค่ะ ระวังเด้อค่ะ ระวังเด้อ จะเป็นแบบนี้ ลูกนี้เป็นอะไร ลูกนี้ก็โดนหนอนค่ะ หนอนกินแต่น้อยก็เลยดำไปเลย เน่าไปเลย ทิ้งค่ะ อู้ ลูกนั้นก็เป็นค่ะ ลูกนี้ก็เป็นนี่นะคะ ปัญหาที่พบแต่ละคนก็อาจจะบ่คือกันเนาะค่ะ เราก็จะต้องมาศึกษาของตัวเองให้ดีๆค่ะ ว่าแต่ละปีเราจะเจออะไรบ้างนะคะ นี่ล่ะค่ะ คลิปนี้ฟางก็เลยมาอัปเดตให้พี่ๆเบิ่งนะคะว่าผลลัพธ์ของการเอาฟางปกลูกแตงโมก็จะได้ลายแตงโมใหม่ๆขึ้นมาแบบนี้ล่ะค่ะ ส่วนคลิปนี้ฟางก็ต้องขอตัวไปแค่ส่ำนี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกับฟางใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ